ขุมทรัพย์เจี๊ยบ อมรรัตน์ประกาศขอทำหน้าที่ตรวจสอบพิธา ก่อนหน้านี้เจี๊ยบ อมรรัตน์สวมชุดส้มล้วนขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ส่งท้ายของพรรคก้าวไกล อำลาบทบาทผู้แทนราษฎรลั่นขอใช้เวลาต่อจากนี้ทำหน้าที่กรรมการบริหารพรรคตรวจสอบพิธา ให้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน โดยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ในการปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกล นางอมรรัตน์ อดีตสสพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคสวมชุดสีส้มและทัดดอกไม้สีส้มขึ้นปราศรัยใหญ่ โดยถือเป็นการปราศรัยใหญ่เพื่ออำลาการทำหน้าที่สสหลังจากที่นางอมรัตน์ตัดสินใจไม่ลงสมัครสสอีก นางอมรัตน์กล่าวว่า เมื่อ 4 ปีที่แล้วพรรคอนาคตใหม่คือพรรคที่กล้าฝันถึงการเปลี่ยนแปลง เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา เราทำให้ความหวังและความฝันจับต้องได้ด้วยผลงาน 4 ปีในสภา นอกจากนี้นางอมรัตน์ยังกล่าวอีกว่า จะเตือนพวกเขาไม่ให้ประสบกับความเจ็บปวดเสียใจ แบบที่เคยเป็นมาโดยยึดหลักแก้แค้นไม่ใช่แก้ไข การแก้แค้นไม่ใช่ไปหยิบอาวุธก่อม็อบทำความวุ่นวายทำให้บ้านเมืองเราจะต้องแก้แค้นด้วยการออกกฎหมายแก้กฎหมายความมั่นคง ที่ปกป้องการรัฐประหารทั้งหมดคำสัญญาของดิฉันในวันนี้ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ทุกท่านที่อยู่ข้างนอก รวมถึงแสดงความยินดีกับตนเองด้วยว่าในอีกไม่ถึง 60 ชั่วโมงข้างหน้า เราจะมีชัยชนะที่เด็ดขาดสำคัญของประชาชน คำตอบสุดท้ายของพวกเราคือ กาก้าวไกลทั้งแผ่นดินไม่ใช่เพื่อเพียงส่งพิธาเป็นนายก แต่การชนะครั้งนี้คือการชนะครั้งสำคัญไม่ใช่ชัยชนะของพรรคก้าวไกล แต่คือชัยชนะของประชาชน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริง นางอมรัตน์กล่าวทิ้งท้าย